อีกนาน
ลุงจะมาแม่ต้องเข้าไปเตรียมตัว
ทำอะไร
นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ตื่นตีห้า
จะไปไหนกัน
ก็ไปสวนหลวงไงไอ้สวนนี่ไง
น้ำเนี่ยเหรอ
อืม ถ้ามีโอกาสมี ก็ไปเดินเป็นกำไรชีวิต
เหรอ
อืม กำไรของตัวเราที่เดินได้ไง
อืม เดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์หน่อยเรากดเราเราเรายังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แต่เราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปก่อนให้มันเปลี่ยนแปลงเห็นไหม
ตัวเอฟเฟกต์อยู่ตรงไหน
ก็น่ะนี่อ่ะ นี่ซ้ายมือนี่เป็นรูปดาวเลย
อ๋ออันนี้คือ
เนี่ยไม้กายสิทธิ์เนี่ย
อันนี้คือกับเอฟเฟกต์
ใช่กดจึ๊ก นี่มาแล้วเราก็เลือกไปดิ
เออ
ค่อยๆเลือกไป
อ๋อ
อ่ะนี่
อ๋อนี่เอง
มาแล้วท้องฟ้า
อืมอืม
เห็นไหม
นี่เราก็เลือกอืม
ใช่เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไหน
อืมอืมอืม
เนี่ย
เอาที่ดูน่ารักน่ารักกับแบบเย็นเย็นตาน่ะ
อืม
โอ้ยมีเยอะแยะเลยเนาะ
อืม
อืม
อืมเห็นไหม เนี่ยมีให้เลือกตั้งหลายอันนี่อันนึงนี่
อืม เอาแล้วไปกดไปกดไลค์ตรงไหน
ก็กดไลค์ที่เดิมไง
อ๋อ
นี่ก็ได้ มีแต่คนชอบดูแม่งั้นน่ะเขาไม่ไม่ค่อยชอบดูหนุ่มหรอก ดูหนุ่มแล้วเครียด
อ่าใช่
ดูแม่แล้วเพลิน คนรับหนุ่มไม่ได้จะเครียด
อืม
ใช่ปะ
อืม
เครียดไหม
ไม่เครียดหรอก ถ้าถ้าคนเข้าใจ
ก็คน ก็
ถ้าเปิดใจเข้าใจ
เหรอ
ก็ฟังเพลินๆดี
นี่ต้องตั้งชื่อเพจว่าเปิดใจปะ
เออ เปิดใจครับเปิดใจครับอะไรอย่างงี้สิ เออมันต้องแบบนั้น
ต้อง
มันต้องเปิดใจจริงๆนั่นแหละ
เหรอ
เปิดใจครับชื่อเพจเปิดใจครับเปิดใจครับ
เหรอ
ตั้งชื่อเพจใหม่ดิ
เหรอ
อืม เปิดใจนะครับ
ตลกว่าเราเนี่ย
อืม
เราตลกไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไหนละกดไลค์ตรงไหนแล้วไม่เห็นไอ้นี่เลย
ก็ที่เดิมไง
กดไปตรงไหนล่ะไม่รู้ว่ามันไม่ขึ้นไลค์อ่ะ
หลายอยู่นี่ไงเข้ามาดูเนี่ยเพื่อนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ สวัสดีเพื่อนๆแม่แก้วตาอีกคนชื่ออะไร คนภาษาอังกฤษนะหนุ่ม
นี่ เอ่อ
ชื่ออะไรนะ
อะไรคนภาษาอังกฤษคืออะไร
บางทีมันขึ้นภาษาอังกฤษแม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษไง
ก็ถามเขาเลยบอกว่าใครที่ยังไม่รายงานตัว
อ๋อ
อยากให้รู้จักอ่ะก็เขียนชื่อเล่นมาได้เรียกอย่างนี้
อ๋อ
นึกออกปะ
อืม
อืม เนอะกด กดก็หน้าเด็กเนาะ
อืมใช่คนน่ะ
คนหน้าเด็กเลยอ่ะ
แบบอืมแต่ละคนเป็นธรรมชาติจริงๆเลย
อ๋อ อรวรรณก็แบบหืมเนอะ
เออ อรวรรณเนี่ยแสบ
ทรงนี่เนอะ
ทรงแสบดีแสบแซดดีเป็นเป็นแสบที่แบบน่ารัก
เออ อืม
แบบน่ารักมองครอบครัวเขาก็น่ารักนะ
อืม
แฟนแฟนเขาและลูกๆเขาอะ
คุยคุยคุยกับกับใครนะ
คุยกับอรวรรณ
คุยกับอรวรรณแล้วก็ดาวฤกษ์หูยังกับเด็กหมุนคุยกับเด็กอะเนาะ
ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เหมือนเด็กเลยอะเหมือนผู้สาวเลยอะ
เด็กแบบ เออเหมือนมีลูกสาวอ่ะ
เหมือนเป็น เหมือนเหมือนเป็นสาวสิบแปดอะ
เนอะ
ดาวฤกษ์อะ
เออ
<laughs> อรวรรณเป็นพี่ใหญ่เพื่อนแล้วก็น้องลูกกดเป็นน้องเล็ก
เออ เออ
เป็น อรวรรณเป็นเป็นหญิงใหญ่
อืม
ดาวฤกษ์เป็นหญิงกลาง
อืม
น้องลูกกดเป็นหญิงเล็ก
อืม
<laughs> หญิงหญิงเล็กในชีวิตจริง <laughs> เออคุยกันสนุกดีแบบว่ามันมันเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนน่ะ
อืม
คุยกันไปไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
เขาว่าเรา
เนี่ยนี่แอปเรียกอันนี้เรียกว่าแอปมีปัญหา
อืม
ใช่ไหม เราก็รอรอกดรอไป
รอ อืม
มีปัญหา
เออมันชอบแบะลงอ่ะทำไม
ก็ตั้งมันดีคะ
ตั้งแล้วหมุนตรงไหนอ่ะ
นี่
อ๋อหมุนตรงนั้นเออเออรู้แล้วรู้
<coughs> อ่ะรู้แล้วถามทำไมอ่ะ
ถามลองดูว่าจะตอบตรงกันไหม
อืมกวนปะ
อืมไม่ควรเราอยากรู้ไง
ตลกของเราเนี่ย
อืมอืม อรวรรณเป็นไงวันนี้มีกับข้าวอะไร ข้าวดาวกับลูกๆกับ Family Man น่ะ
แล้วเวลาแล้วเวลาที่เขาเข้ามาดูกันน่ะเธอก็บอกเขาดีว่าเฮ้ยกดแชร์ก่อนนะอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
เออ
อ๋อแม่แก้วตากดแชร์ให้ก่อนนะ
ส่วนมากเขาไม่กล้าแชร์หรอก
อ๋อ แม่แก้วตาสบายดีนะ
ดูกันน่ะเธอก็บอก
คิดถึง
นี่ อ่านออกไหม
อืมอ๋อ สวัสดีค่ะแม่แก้วตา
อ่านออกไหมเนี่ยเนี่ย
อ๋อสวัสดีแม่มีบุญกับลูกหนุ่มชอบฟังเป็นธรรมชาติ <laughs> ขอบคุณค่ะเนาะได้ได้คุยกันเป็นเพื่อนกันเนาะได้รู้จักกัน อืมเหมือนน้องกดเลยทุกคนเสื้อเสื้อสีฟ้าเนี่ย
ไหน
เสื้อสีฟ้านี่ใช่น้องขวัญใจเออนะ
ขวัญใจขวัญใจ
ลูกขวัญใจ อยู่ที่ไหนนะ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เออเป็นไงมั่งเนเธอร์แลนด์น่ะ
อยากอ่านอ่านดิแฟนคลับบอก
อยากให้ทำคลิปคุณแม่ตั้งแต่เริ่มแรก ที่ใช้สามขาจนณบัดนี้หน้าตาผ่องใสและสวยงามมาก ชอบและรักนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ก็รักหนูเหมือนกันค่ะ คนนี้ชื่ออะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
สุภาพรพิทักษ์
อ๋อสุลูกสุภาพร
แต่ว่าก็ถามดิ
ลูกลูกลูกสุภาพรให้ชื่อเล่นมาด้วยนะ แม่ได้เรียกถูกแม่ตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
ที่ใช้สัก
ก็ถามดิ
ลูกสุภาพร ให้ชื่อให้ชื่อแบบว่าที่แม่เรียกถูกหน่อยสิลูก ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่อ่านไม่ออกแม่จะได้เรียกชื่อหนูถูกนะลูก
ไปเรียกเขาลูกอ่ะรู้เปล่าเขาอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบแล้ว
อ๋อไปจริงเหรอเอางั้นขอโทษขอโทษ
เออ เออ พูดทำไมชอบพูดจากดขี่ข่มเหงคนจังเลยอ่ะ
พี่ เพราะว่าเราไม่รู้ไง
ไม่รู้ก็ต้องเรียกพี่
อ๋อเรียกพี่ไว้ก่อน
เพื่อนเพื่อนก็ได้
เพื่อนเพื่อน
เออ
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่สุภาพร
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนพี่สุภาพรดิก็คือเพื่อนเพื่อนดิ
อ๋อเพื่อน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 
ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า
<laughs> ใช้เรียบร้อยแล้วค่ะแม่แก้วตาขอบคุณค่ะ อย่ามือถึงที่เวลาคุยกันเนี่ย ชอบมือถึงอยู่เรื่อยเลยชอบข่มเหงรังแกอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ไม่ก็ดูดูด้วยว่าบางทีเราไปเรียกเขาลูกๆคนบางคนเขาถือเขา
อ๋อ เออโอเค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 
นึกออกปะล่ะเราไป
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องโต้ตอบมั่ง
นั่นแหละ
<laughs> เห็นฟันหล่อเลยไหม เพื่อนๆบอกชื่อเล่นให้มีบุญด้วยนะมีบุญได้เรียกเพื่อนๆถูกเพื่อนๆมีบุญอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เดี๋ยวจะเรียกเป็นลูกซะหมดเลย เราเรารุ่นเราคราวเดียวกัน เราก็เป็นเพื่อนที่รักกันเนาะถึงอยู่ในเฟซเราก็รักกันได้เนาะ พูดคุยกันตามภาษาสวสูงไว้ <laughs> โอ้ยฟันหลอจังเลยไปตัดไอ้นี่มาใส่ดีมั้งเนี่ยหนุ่ม กล่องโฟมอะ เอามาดามไปก่อนตอนเวลาเวลาทำคลิปเนี่ยเนาะ ไปตัดกล่องโฟมมาใส่แทนฟันเนี่ย
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
มันจะได้ไม่หลอ
เป็นอะไรมากปะ
คนถามที่เป็นอะไรมากหรือเปล่า ไม่ใช่
อืมขำเลยก็หน้านิ่ง
อ้าวเขาเรียกว่า ทำอารมณ์ได้ฉับไว
ดูเดี๋ยวมันพยายามมันพยายามจะปิดโปรแกรมตัวเอง
เนอะ จะปิดทำไมเลยน้อง
ก็มัน error ไง
อ๋อ คนนั้นนะเขาพาขึ้นลิฟต์เมื่อเช้าเนี่ย
จะรู้จักไหมว่าคนนั้นคือคนไหน
ผู้หญิงทำแม่บ้านนะ เดินมาถามหนุ่มที่นั่งอยู่นั่นอ้าวผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่ารอนะไปไหนแล้วล่ะลูก โอ้ผมก็ไม่ทันได้ดูครับป้า เอออะไรวะแล้วบอกให้รอรอหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> คนนั้นว่า
เออ
แม่บอกโอ้ไม่รอเลยเว้ยกลับบ้านดีกว่า
อืม
หนู ลงทางไหนได้ไปทางทางนู้นได้อะลงไปไปป้าหนูพาไปลงลิฟต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปลงลิฟต์เดี๋ยวหนู
แล้วทำไมไม่ลงฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวหนูไปด้วยอ่ะ นี่ก็
อืม
แม่เห็นแล้วตรงนั้นทางมันยาวไปต้องลงมุมนู้นแน่เลย ก็เลยมาลงทางนี้จะได้เดินเลาะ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 ไปทางนู้น ก็เลยลงฝั่งนี้พอดีรปภ เรียก
อืม
ป้าเดินตามหลังมานะเอ้า ใครวะ นึกในใจนะ
อืม
ใครวะเอ้า ป้าครับ
อืม
ผู้ชายคนนั้นไปลงฝั่งนู้นแล้วครับเขาบอกให้รออยู่ตรงนี้หนุ่มโทรเข้ามาเหรอ
อืม ให้เขาวอไป
เออ นั่นแหละนี่พอเขาเดินเดินลงไปแม่ก็ ว่าจะบอกเลยว่า รปภไม่ต้องหรอกอันนี้ป้าจำได้แล้วแต่ป้าเดินไปเองไม่ต้องบอกใครหรอกว่าจะบอกอย่างเงี้ยว่าจะบอกรปภว่ารปภไม่ต้องบอกใครหรอกป้าไปถูกเดี๋ยวให้ป้าไปถึงบ้านก่อน
อืม อืม
เออ ทีนี้เขาก็ว่า ป้าเดินไปทางนี้นู่นเขาอยู่ตรงนั้น โอเคโอเค
เขียนนี่นี่อ่านดิอ่านนี่อะไร นี่นี่หน้าหน้าจอใหญ่สิ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าคมเม
เดี๋ยวอย่าถุยอย่าถุย
อันนั้นก็อ่านแล้วโอ้ยอย่าที่หนุ่มบอกว่าอย่า
อย่าถุย
เดี๋ยวจริงๆไม่เอาก็อย่า
ไม่เอา เดี๋ยวมีโควิดเปล่า
หนุ่มตัวแม่นะมันเจ็บปวดทั้งตัวนะอย่าทำแบบนี้
โอ้ยยิงมีหยิกจับนมจับนม
โอ้ยเมื่อยวะ
เอาอ่าน
สบายดีค่ะปวดขาเขาเดินขาเป๋หน่อยเขาเขาไม่เรียกว่าขาเป๋นะแม่แก้วตา อ๋อเขาเรียกว่าหัดเดินใหม่ถ้าใครถามก็บอกหัดเดินใหม่พอเราเข้าวัยนี้แล้ววัยวัยเปลี่ยนแปลงนะแม่แก้วตา มันเริ่มจะหัดเดินแบบใหม่แล้ว สุภาพรชื่อหมวยค่ะโอ้ยชื่อน่ารักมากเลยอายุห้าสิบหกค่ะ อยู่ อยู่พระประโทนพระประโทนนี้ที่ไหน
ระยอง
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ น้องสุภาพรดีแล้วเราได้คุย
ไปเรียกเขาน้องอีกแล้ว
เอ้าเขาอายุไม่ถึงหัว นี่นี่นี่
อย่าถุยดิ
ได้ได้น้ำมนต์ ก็อย่ามาหยอกอย่างนี้ที่มันเจ็บ ไม่ใช่หนาไม่ใช่ควาย หรือถ้าบอกไม่เชื่อทีนี้เนี่ยโดนน้ำมนต์ก๊อกใหญ่เลยแหละ เอารวมๆไว้เป็นก๊อกเดียวเลย <laughs> อายุห้าสิบหกแม่หกสิบสี่ดีแล้ว เป็นเพื่อนกันได้เพื่อน
อืม
เราจะได้คุยกันตลอดตลอดเลย จะได้มีเพื่อน <laughs> เราจะได้มีเพื่อน เพราะว่าเวลาอยู่คนเดียวเราก็มีเพื่อนเพื่อนนี่แหละ
อืม
น้องหมวย ขอบคุณค่ะ น้องหมวยเนี่ย มีบุญก็ได้ตรงนี้จริงๆเลยนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของมีบุญน่ะ แรกๆมีบุญนะตั้งแต่เริ่มแรกนะมีบุญแบบ โอ้โห มันจะใช่หรือว่าตัวนี้เป็นที่ งับอากาศเนี่ยมันจะมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ มีบุญไม่เชื่อหรอกที่แรกอ่ะ มีบุญเลยทดสอบด้วยตัวเอง วันนั้นไปตลาดนี่แหละ ไปทำแกงนี่แหละ มีบุญก็ เอ๊ะ เดินไปเดินจะขึ้นเนี่ย ทำไมมันรู้สึกมันเมื่อย มันล้าไปหมด มีบุญก็เลย ทำงับอากาศลองดู ทำงับอากาศมาเรื่อยๆ สักอาทิตย์หนึ่งได้นี่แหละ มีบุญก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันแรงขึ้น มันมีแรงโดยที่เราไม่ต้อง ใช้ใช้ตัวไหนมาช่วยเลยอะ ตั้งตั้งแต่นั่นมาก็ยังไม่เชื่อนะ ก็ทำแต่ว่าทำเรื่อยๆมาเนี่ย ก็เพิ่งพอมาได้สักอาทิตย์กว่านี่แหละ ก็เลยตระหนักว่า อ๋อ ที่เขาให้ทำเนี่ย เขาคงศึกษามาแล้ว แรกเริ่มที่แรกอะลุงหงอกเป็นคนพูด แล้วก็พอตอนหลังๆ ที ที เอ็ม ก็อธิบายให้ฟัง มีบุญก็ทำมาเรื่อยเลย ถึงได้เข้าใจว่า อืม สิ่งที่ประโยชน์เขาบอกว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอยากได้ทำเอาเอง แต่ต้องใช้ความรู้สึกของเราทำด้วยตัวเรานะคะ เพราะว่ามันจะได้ความรู้สึกที่แท้จริง มีบุญก็ทำมาเรื่อย ทุกวันนี้ที่มีบุญที่เดินได้แบบนี้นะคะ ก็เพราะนี่แหละค่ะ งับอากาศหายอากาศ ก็เลยดีดีวันดีคืน มีบุญจะเอาแบบว่าดีแบบวันต่อวันนะคะ ไม่เอาเป็นปีเป็นเดือน วันนี้มีบุญทำได้ดีวันต่อวัน รู้วันต่อวันปลอดโปร่งโล่งสบายตัว
นี่คืออะไรพูดอะไรเนี่ย
ได้ไปทำงานวันต่อวันเล่าให้ฟังเพื่อนฟังไง ก็เลยนี่แหละค่ะ
เขาอยากฟังเหรอ
ฟังสิ ได้ได้ผลประโยชน์ตรงนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็กลับมาจากที่ทำงานมีบุญจะไปมหาลัยเขาถามมีบุญอ่ะเดินอย่างเงี้ยไปไหนทุกวันทุกวันเนี่ย มีบุญก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้ไม่ตอบว่าไปทำงานดีกว่าเขาก็พอไปทำงานเขาบอกยังทำอยู่เหรอ
อืม
อยู่บ้านมันเหมือนมันจะมันจะเฉาก่อนไปทำงานนะก็เลย
<laughs>
ขอลูกไป
เลอ
ได้เวลาเรายืนเราก็รู้ว่าเราหยั่งแบบนั้นแบบนี้เราก็ได้ ฟื้นฟูร่างกายเราขึ้นมาน่ะ
อืม
เย็นลงเราก็มาเดินชั่วโมงหนึ่งไม่ได้เดินทุกวันหรอกวันไหนที่ กลับมาถึงง่วงก็จะอาบน้ำนอนเลย มาฟังลุงแล้วก็นอนต่อเลย
อืม
ก็ทำมาเช่นนี้แหละค่ะเพื่อน
นี่คือร้องเหรอ
ๆเปล่าได้ผลประโยชน์ดีมากเลย เนี่ยทุกวันเนี้ยมีบุญก็โอเคอยู่ไปได้วันต่อวัน เบาโล่งโปร่งสบาย
จะอยู่อีกนานแค่ไหน จะอยู่อีกนานแค่ไหน
อยู่จนกว่าสถานีไฟฟ้าหัวใจจะ
โอ้ย
เสื่อมสลาย
รู้ได้ไงวะเนี่ยเจ๋งว่ะ
อืม
มันจุบตรี
ถ้าสถานีไฟฟ้าในหัวใจผุพังก็
อืม
จบ
จบเคาะจบจบจบอะไรนะจบคลาสหรือจบอะไรโฮมรูม
จบจบโฮมรูมนะคะเท่านี้ค่ะ
โฮมรูมชีวิตจริงอะเหรอ
อืมคือชีวิตจริงจริงๆ
เหรอ
เพราะว่าไฟฟ้าเมื่อมันผุพังแล้วก็สายไฟมันไปไม่ได้ต่อไง
อืม
สายไฟก็ผุก็พังก็เป็นอันว่า จบ การรับประวัติศาสตร์
อืม
ของชีวิตเรา สู่ดิน นี่แหละค่ะเพื่อน
อืม
ๆมีบุญก็เวลานั้นมีบุญก็จะไลฟ์หาเพื่อนๆให้เข้ามา พูดคุยกันน่ะมันก็เป็นความสุขของพวกเราอีกแบบหนึ่งนะเนาะ
คุยกับใครอ่ะ
ได้ความรู้ด้วยคุยกับตัวเองไง คุยกับมีบุญเนี่ย
เออ
เพื่อเพื่อเพื่อนๆเสร็จธุระแล้วเพื่อนๆเข้ามาดู
เขาอยากดูหรือเปล่า
อ๋อดู ขำๆดีนะแบบว่า ดีกว่าไปดู โอ้ไม่ใช่ดีกว่าไปดูทุกอย่างดูดีหมด
อืม
ดูมีบุญก็ดีดูทุกอย่างก็ดีแล้วแต่เลือกดูอะไรแบบเนี้ย
อืม
อันไหนเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เราก็ดู เหมือนมีบุญแหละมีบุญก็ดูหมดเนี่ย อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ดูอันไหนขำๆมั่งก็ดู
อืม
มันเขาเรียกว่าให้อาหารสมอง เวลาเราเดินตอนเย็นเราก็ให้อาหารขา
อืม
ให้อาหารสมองเราก็เห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวอะไรแบบเนี้ย จบกันเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วคุยกันใหม่ทริปต่อไปนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ